iPhone ใช้งานปกติแล้วดับไปนะครับผม อันนี้ตื่นเช้ามาลูกค้าแจ้งว่าชาร์จทิ้งไว้ทั้งคืนแล้วตื่นเช้ามาเครื่องก็เปิดไม่ติดแล้ว จากนั้นช่างก็จะตรวจเช็คนะครับผมว่าเป็นที่อะไร ตัวนี้เป็นที่เมนบอร์ดช็อตนะครับผม คือเมนบอร์ดตัวนี้นะฮะที่มีปัญหาที่ทำให้เครื่องเปิดไม่ติดต้องแก้ไขตัวบอร์ดเดิมนะครับ ช่างก็จะทำการแยกบอร์ดเป็นบอร์ด 2 ชั้นนะครับ คือต้องมีความชำนาญในการซ่อมเลยนะครับ บอร์ด 2 ชั้นคือซ่อมยากมาก อันนี้ซ่อมเสร็จช่างก็จะทำการเก็บตะกั่วนะครับ บอลขาวางใหม่นะครับ นี่คือซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ผมจะทำการประกอบเครื่องแล้วนะครับ เก็บตะกั่วเก่าให้สวยงามเพื่อจะประกบบอร์ด ก็ประกอบเครื่องเลยครับ มาลุ้นกันว่าเครื่องจะติดไหมครับ ประกอบให้น็อตครบทุกจุดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปลองเครื่องดู เครื่องติดมาแล้วครับ ข้อมูลเดิมยังอยู่ด้วย โอเค ได้เครื่องกลับไปใช้ยาวๆเลยนะครับ งานซ่อมมีประกันให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ